สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นจะพาทำแกงผักโขมใส่มันฝรั่งนะคะ ขั้นตอนแรกก็นำผักโขมนะคะ มาต้ม กับน้ำให้มันเปื่อยนะคะ ใส่น้ำไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ก็ต้มไม่นานเขาก็เปื่อยนุ่มแล้วนะคะ ถ้าใครไม่มีผักโขมใช้ใบปวยเล้งก็ได้นะ ผักปวยเล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผักปังก็ได้นะคะ จะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ นำไปปั่นก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเจียวเครื่องนะคะ เหมือนเดิมนะคะ น้ำมันมัสตาร์ด ใบกระวาน กานพลู เม็ดยี่หร่านะคะ ก็เจียวให้เครื่องเทศเขาเหลือง ออกเป็นสีเทาเลยนะคะ ไฟกลางๆนะ อย่าไฟแรงมากนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน กระเทียมสับลงไปค่ะ ตามด้วยขิงแก่สับ นะคะ เราก็เจียวนะ เจียวให้เหลืองเลยนะ ให้สุกเหลืองเลย เพราะว่า ยิ่งเราเจียวเครื่องนะ สารต่อต้านอนุมูลอิสระ มันจะออกมามากนะคะ กินเข้าไปในร่างกายมันมีประโยชน์มากๆนะคะ พริกเขียวนะคะ ก็เจียวไปเรื่อยๆนะคะ ระวังไหม้นะ ระหว่างเจียวก็จะมีกลิ่นหอมมากๆเลย นะคะ หอมสับนะคะ เจียวให้หอมสุกเหลืองเลยนะคะ ก็เจียวสักพักหนึ่งแหละ นี่ก็ได้แล้วนะคะ หอมสุกเหลืองมากๆแล้วนะคะ ต่อไปใส่มันฝรั่งต้มนะคะ มันฝรั่งที่ต้มแล้วนะคะ ต้มจนนุ่มแล้วนะคะ จะทำเป็นชิ้นเล็กกว่านุ่นก็ได้นะคะ ชิ้นเล็กจะดีนะคะ มันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อดียิ่งขึ้นนะ ต่อไปก็ใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนำไปปั่นนะคะ ปั่นพอหยาบๆ ไม่ละเอียดมาก ไม่หยาบมาก พอดีพอดีอะค่ะ นะ ก็ผัดๆไปเรื่อยๆค่ะ ผัดให้มะเขือเทศเขาสุกค่ะ เติมเกลือลงไปค่ะ ใส่เยอะใส่น้อยตามชอบนะคะ ขมิ้นผง ลูกผักชีป่น พริกแดง เผ็ดชอบ เผ็ด ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่มาก ไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยนะคะ พอผัดไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นก็เติมผักโขมลงไปค่ะ แกงนี้ผักโขมจะปั่นออกแนวปั่นละเอียดนะคะ แกงนี้จะออกแนวแบบละเอียดไปเลยอะค่ะ อนุภาคยิ่งเล็ก ร่างกายยิ่งดูดซึมนำไปใช้ได้ดีนะคะ ผักโขมเนี่ยช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับเซลล์นะคะ เพิ่มออกซิเจนให้กับเซลล์สมองด้วยนะคะ แล้วก็เซลล์ต่างๆในร่างกายนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นมะเร็งนะ มะเร็งเขาไม่ชอบออกซิเจนนะคะ คนเป็นมะเร็ง คนป่วยหรือไม่ป่วยนี่ควรกินนะคะ ผักโขมนะคะ ยิ่งเราเอามาแกงใส่เครื่องเทศจะมีประโยชน์มากๆนะคะ มากๆเลยนะคะ จากเซลล์ที่เสื่อม เซลล์หงิกงอ เซลล์อ่อนแอนะคะ เราได้กินอาหารซูเปอร์ฟู้ดพวกนี้เข้าไปในร่างกายทุกวันทุกวันนะคะ เซลล์เราก็จะกลายเป็นเซลล์ที่ดี เซลล์แข็งแรงนะคะ ส่วนเซลล์ที่ผิดปกติมากๆ ร่างกายก็จะกำจัดออกจากการอุจจาระอะไรเงี้ยค่ะ ขับถ่ายดีมากนะคะ ขับถ่ายเรียกได้ว่าเกลี้ยงเลยนะคะ ขับถ่ายแต่ละทีนี้โล่งลำไส้เลยนะคะ กวาดออกมาหมด อะไรที่เป็นของเสีย อะไรที่มันเป็นสารอนุมูลอิสระทั้งหลายนะคะ อาหารพวกนี้เขาจัดการให้หมดนะคะ เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย เรามีหน้าที่ทำอาหารกินเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นร่างกายเขาจัดการให้หมด เพราะว่าร่างกายเขาเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆ เขาทำงานได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะคะ เก่งที่สุดคือร่างกายอะค่ะ จริงๆ มนุษย์ไม่ได้เก่งไม่ได้ครึ่งร่างกายหรอกค่ะ อย่าไปฉลาดเกินร่างกายนะคะ ปล่อยให้ร่างกายเขาทำงานของเขาเองนะคะ เขามาทำแทนเราไม่ได้ คือเขาเข้าครัวแทนเราไม่ได้เท่านั้นเอง เราต้องเข้าครัวแทนเขา กินอาหารเข้าไป อ้าปาก เคี้ยวกลืนนะคะ เนี่ยคือหน้าที่ของเรา หลังจากนั้นคือวางใจนะคะ ร่างกายจัดการให้หมด เสร็จสรรพทุกขั้นตอนนะคะ ส่วนไหนพัง ส่วนไหนผิดปกติร่างกายเขาจัดการซ่อมแซมให้หมดนะคะ ถ้าเรากินอาหารเข้าไปดีครบทุกอย่าง ร่างกายทำงานดีตามระบบนะคะ ร่างกายทำงานเป็นระบบใหญ่นะคะ เรามีหน้าที่แค่กินอาหาร ให้สารอาหารครบเท่านั้นเองนะคะ นุ่นอาจจะพูดผิดพูดถูกนะ แต่อยากจะสื่อให้รู้ว่าคนที่ป่วยหรือเป็นมะเร็งอะค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นเต้นเลยนะคะ เพราะว่ามะเร็งมันหายง่ายมากๆ ถ้าได้มาเจออาหารซาคาฮารีนะคะ อาหารที่ปรุงกับเครื่องเทศนะคะ คุณโชคดีแล้วนะคะ ให้โปรดให้วางใจนะคะ ว่าอาหารนี้ช่วยได้จริงๆนะคะ แต่ละอย่างที่ใส่ลงไปมันเป็น อะไรที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเยอะมากๆนะคะ โอเค นุ่นพูดมากไปนะคะ ไว้พูดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนนี้แล้ว เสร็จแล้ว